สวัสดีครับ อยู่ผม Dewdugdui และนี่คือ Room Tour ครับ ไปเรื่อยไปเฉื่อย EP นี้ จะพาไปดูปลาสวยงามที่สวนจตุจักรเหมือนเดิม จะเป็นอะไรนั้น ไปดูเลยครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็เลาะมาถึงร้าน นี่ สีส้ม นี่นะครับเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อเหรียญร้านแอดลานครับ
ร้านแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้จริงๆพี่ดิวอย่าเล่นดิไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริง
ไม่รู้ อยู่ตรงไหนอยู่แถวไหนร้าน
อยู่ตลาดปลาสวยงาม JJ มอครับตรงข้ามประตู2ครับ
ประตูสองของอะไร
ของ JJ มอครับ
ก็คือง่ายๆคุณเจอพิซซ่า
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามพิซซ่าเลยครับ
หรือว่าถ้ามาทางฝั่งถนนกำแพงเพชร
ฝั่งกำแพงเพชรกลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถ JJ มอครับจะอยู่ซ้ายมือครับใช่ครับ
เจอเลย ร้านแอดร้านนี่เป็นปลาอะไรเป็นส่วนใหญ่ครับผม
เป็นปลานำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียครับเป็นป็ลาตู้ไม้น้ำครับ
เย ด
มีคานินันนีออนลัมมี่โนสครับโดยปกติทั่วไปครับ
อ๋อแพงสุดในร้านเท่าไหร่ครับ
ตัวละ600-700 700ครับจะเป็นปลาบู่ครับอยู่ตู้นี้ครับ
ไหน
เป็นปลา
มีมาครับว่ะ
เร็ว
ไหนวะ
ปลาบู่แอนนี่ครับ
อ๋อ ปลาบุยนะ
แอนนี่ครับ
ผมมันตัวเล็กจังอะโตสุด
ตัวเล็กแต่สีสวยนะครับตัวนี้
เท่าไหร่อะ
ประมาณไซส์ประมาณนี้เต็มที่แล้วครับแต่สีเขาจะขึ้นมากกว่านี้ครับ
อ๋อไปหาดูในเพจมีวะ
มีครับมี
เพจของใคร
ของร้านเนี่ยพี่
ร้านไอ้ร้านเหรอ
มี
ใครถ่าย
พี่แชมป์
อ๋อโอเคก็คือเดี๋ยวมีอะไรขึ้นให้ดูขึ้นรูปให้ดู
ได้ครับ
ไปคลิกมาให้แอดเลยนะที่อะไรตัวเนี้ย
แอดลาอะไรครับตัวนี้แหละครับ ชื่อ แอนนี่โกบี้ครับ
อ๋อ ราคาอยู่ตกสนนราคาตัวที่
600 บาทครับ
โอ้ เฮ้ยลิ้นเป็นอะไรอ่ะต่อไปครับคุณเหรียญ
อันนี้เป็น ปลาบู red panda ครับ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้ครับ
ข้างล่างเหรอ
ใช่
มันต่างกันไงเมื่อกี้มึง
ตัวเขาจะแดงครับขึ้นท่อนหลังครับแล้วตาจะเป็นขีดเป็นแพนด้าครับ
อ๋อ แล้วตัวข้างบนอ่ะ
อันนี้เป็น rainbow มาดากัสการ์ครับ
เลี้ยงต้องไปฝูงกัน
เลี้ยงเป็นฝูงเหมือนกันครับ
ราคาเป็นครับตัวนี้
ตัวนี้80 บาทครับ rainbow อะครับส่วน ปลาบู red panda อยู่ที่ตัวหนึ่ง350 บาทครับ
เลี้ยงพวกนี้เหมาะกับตู้อะไร
ไม้น้ำครับแล้วก็ตู้
น้ำเย็นปะ
นิดนึงครับแล้วก็
ทั้งร้านนี่ต้องเป็นน้ำเย็นหมดเลยปะ
อะไรนะครับ
ทั้งร้านอ่ะต้องเป็นน้ำเย็นหมดเลยไหม
ไม่จำเป็นครับอุณหภูมิอย่าเกิน30 องศากำลังดีครับ ถ้าร้อนกว่านี้ควรติดพัดลมในตู้ครับอันนี้เป็น rummy nose ครับ
แต่มิโนตจุดสังเกตของเขาคือ
หน้าเขาจะแดงครับเขาเขินตลอดเวลาครับ
<laughs> หน้าหรือหัว
และหางเป็น
หน้าหรือหัว
หน้า
อ๋อโอเค
หางเป็นม้าลายครับ
ก็คือจุดสังเกตนั่นคือนะครับหัวจะแดงๆตาแดงๆใช่ไหม
ใช่
หางเลยม้าลาย
ใช่ครับ
ก็คืออยากแล้วแต่ใครอยากได้แดงไม่แดงหรือมีชนิดอะไรก็คือมาถามได้หมด
ได้หมดครับถามได้หมดเลยแล้วก็มีแนะนำครับอันนี้หอยขาวไว้กินตะไคร่ในตู้ครับ
นี่ คืออันนี้หอยเขาครับแนะนำใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้กินตะไคร่ในตู้ครับกินตะไคร่ดีมากเลยนะครับตามกระจกตามหินนะครับ
กินตะไคร่ในตู้ ไม่ไข่แน่นอน
ไข่ครับแต่ไม่ฟักเป็นตัวครับเขาฟักเป็นตัวในน้ำก่อยครับพวกเนี้ย
อ๋อโอเคน้ำก่อยคือน้ำจืดกับเค็มผสมกัน
น้ำเค็มสมกันเป็นน้ำก่อยครับอันนี้เป็น blue king tetra albino ครับ จะค่อนข้างหายากนิดนึงครับตัวปกติเขาจะเป็น
สวยว่ะ
blue king เป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินธรรมดาครับแต่ตัวนี้เป็นเผือกตาแดงครับ
แต่นี่มันทอง อ๋อ เอาเรื่องสนนราคาอยู่ที่
ตัวละ60 บาทครับ
หายากแต่ราคาไม่แพง
ไม่แพงใช่ครับ
ต่อไป
Shadow Catfish ครับ ตัวนี้เป็นปลาของอินเดียครับ แต่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียครับ
ก็คือ
เป็น catfish ขนาดเล็กครับ นิสัยไม่ดุ อยู่ตัวเดียวได้ครับ ไม่ก้าวร้าวครับ
ส่วนมากก็คือซื้อไปฝูง
ใช่ครับ ซื้อหลายตัวดีกว่าสวยกว่าเยอะครับ
นี่
แล้วก็
แล้วหอยเนี่ยต่างกันไหม
อันนั้นหอยสุราครับ ต่างกันที่สีตัวแล้วก็เปลือกครับ ส่วนมากครับ
ขายเหมือนกัน
ขายเหมือนกันครับ
ขายทุกอย่างเลย
ขายทุกอย่างครับ แล้วก็มีตู้นี้ครับ
ทำไมตัวนี้ต้องเป็นสีน้ำไม่สีนะครับ
พอดีปลาเพิ่งมาครับ ต้องพักน้ำก่อนครับพักปลาก่อนครับ
อ๋อคือที่นี่คือจะซื้อปลาจากนี่คือควอนทีนทั้งหมด
แผนการพักเรียบร้อยใช่ครับ quarantine หมดครับ
อ๋อกินฝึกเม็ดอาหารเม็ดทุกอย่าง
ใช่ครับ
ได้ไปไม่มีป่วยแน่นอน
ไม่มีป่วยแน่นอนครับ ตายเลยครับ
ชัวร์ <laughs> อันนี้เป็น
อันนี้เป็นนีออนครับ นีออน tetra ครับ เป็นปลาที่นิยม
อยู่ในตู้ส่วนมากจะเห็นนะ
ใช่ครับ แรกๆของคนเลี้ยงปลาเล็กเลย
แล้วต่อมาจะเป็นตัวนี้เป็น
เป็นตะเพียนอินเดียครับ
ปลานะ
ตะเพียนอินเดีย แต่อันนี้จะเป็นปลาใหญ่หน่อยครับ
ใครเห็นไม่ชัดก็มาดูเอาที่ร้านนะครับที่ร้านแอตลาส
ใช่ครับ
ใหญ่เหรอใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ๆครับ ประมาณคืบหนึ่งได้ครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงว่าอย่างเงี้ยพี่
โอ้เอาเรื่องแล้วต่อไปมีไหนอีก
มีนี่ครับ
อันนี้
เป็นคองโกหางเหลืองครับ
แล้วของพี่แชมป์เป็นคองโกแล้วที่ร้านอะเหมือนกันปะ
คนละตัวคนละตัว
อ๋อ
วันนี้คองโกหางเหลืองครับ แล้วก็แลมโบลิเวียครับ
นี่
แล้วก็มีโกบี้ orange fin ครับ
ตัวไหนวะเนี่ย
อยู่นี่ครับ
เอาประเภทแรกก่อน
อ่ะคองโกหางเหลืองคือตัวนี้ครับ ตัวนี้
ตัวไหนหน้าดำเหรอ
อย่างที่ว่าเร็วๆเนี่ยครับ
หางอ๋อโอเคแล้วต่อมาอีกตัวหนึ่ง
หางเหลืองครับ แลมโบลิเวียคือตัวนี้ครับ
ที่มีจุดดำๆกลางตัว
ใช่ เป็นแรมครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น หมอ แคะ
Orange fin goby ครับ
หมอเหรอเป็นหมอไม่ใช่หมอปลาบู
เป็นปลาบูครับ
ไหนวะ
อยู่นี่ครับเดี๋ยวว่ายตามพื้นครับ
อย่าไปไล่มันดิมันก็ดิ้นดินี่ครับนี่ครับนี่ตัวยาวอยู่ข้างหลังสุดเลยครับ
ตัวนี้จะมี white fin ครับ เป็นปลาเพาะของอินโดนีเซียครับ ชุดนี้
ปลายนะ
ปลาเพาะครับ ของอินโดนีเซียชุดนี้ครับ
อ๋อ
กระโดงเขาจะขาวสะอาดมากเลยครับ ไม่เหมือนปลาเพาะของไทยครับ เขาจะมีดำๆแต้มๆครับ
อ๋อตัวกระโดงที่เป็นจุดขาวใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะขาวแบบสะอาดเลย
อันนี้มีดำๆแต้มๆนะครับนะ
นี่ถือว่าน้อยมากครับถ้าเทียบกับปลาไทยอะครับ
อ๋อ โอเคแล้วต่อเนี่ยก็ตัวนี้
อันนี้เป็น blue emperor gold ครับ เป็น blue ครับ แต่ว่ามาในเวอร์ชันโกอะครับ
สวยกว่า
สวยกว่าครับ หายากกว่า เป็น red phantom ครับ ปลาเพาะของอินโดเหมือนกัน ตัวนี้ครับยิ่งเลี้ยงนานๆนะครับ สีเขาจะแดงสดเลยครับ แล้วเขาจะมีพฤติกรรมขู่กันเหมือนตู้ข้างหลัง คู่ข้างหลังเห็นไหมครับเขาขู่กันอยู่อะครับ
อ๋อ
ข้างกล่องฟองน้ำพี่ เห็นไหมข้างใน
กูทำไมอ่ะ
เหมือนโชว์ตัวเมียครับให้เป็นตัวผู้ขู่ตัวผู้ครับ
อ๋อเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีปลาแพะบาบาตัสหน้ายาวตัวนี้
นี่หน้ายาวที่ใครดูอะพิโตไปตอนแรกนะครับก็คือหน้ายาวต้องอยู่น้ำเย็น
ใช่ ใช่ครับมีน้ำเย็นตัวนี้น้ำเย็นหน่อยครับ แล้วก็นี่ครับ
เชอรี่บาร์
ใช่ เวลาตัวผู้ครับเวลาเขาโตเต็มที่อะครับ สีเขาจะแดงสดเหมือนลูกเชอรี่เลย ค่อนข้างสวยตัวนี้ครับ เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ ในตู้ไม้น้ำแต่ว่าตู้มีขนาดประมาณ24 นิ้วก็ขึ้นไปกำลังดีครับ เพราะเป็นปลาใหญ่อยู่นิดนึงครับ Emperor Albino ครับ Emperor จะ
อ๋อพวกนี้คือสีนะไม่ต้องตกใจนะไม่เป็นสีนี่คือพักปลาอยู่
ใช่ปลาเพิ่งมาพักอยู่ครับ เป็น Emperor Albino ครับ แล้วก็ Blue Emperor ครับ
มันต่างกันอ๋อตัวนั้นมันแดงตัวนี้
ตัวนี้เป็นสามหาง อันนี้เป็นสองหางพี่
อ๋อ
คนละชนิดกันนะครับ
สามหาง
ใช่ครับจะเวลาเขาโตขึ้นเขาจะมีหางที่สามขึ้นมาตรงกลางถ้าเป็นตัวผู้นะ ตัวเมียจะไม่มีครับ
อ๋อ ตัวนี้คือจะมีสามหาง
ใช่
แต่นี่คือสองหาง
ใช่ครับ
ผู้เมียก็สองหาง
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Emperor ธรรมดาครับ แต่เป็นตัวสามหางนะ เป็นตัว basic ของ Emperor เผือก
อ๋อเมื่อกี้แนวนี้แนวเมื่อกี้ที่เริ่มมาคือ Emperor หมดเลย
Emperor หมดเลยครับ
แล้ว
ตัวนี้เป็น Black Emperor ครับ ตัวเนี้ยเป็นที่นิยมมากนะครับ เขาค่อนข้างดำแบบ ดำสนิทเลยครับ เป็น Emperor สามหางเหมือนกัน
โคตรสวยเลย อ๋อใครชอบดำๆก็ตรงนี้เผือกก็มีตรงนู้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เป็น นีออนแต่เป็น neon albino ครับ เป็นเผือกตาแดง
เอาเรื่อง
นี่เป็นนีออนธรรมดาครับ
เหมือนตู้แรกๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็น Diamond Neon ครับ Diamond Neon นะครับ หัวเขาจะเงาเงาเห็นไหมครับ ตัวช่วงหัวช่วงตัวเขาจะเงาเงาครับ
ตรงนี้
จะคนละแบบกันกับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็น neon albino เหมือนกัน แต่ตู้เนี้ยจะมี foxtail ปนอยู่ด้วยครับ
Foxtail
ใช่ครับแบบเป็น rainbow foxtail ครับ สีเหลืองๆเนี่ยครับ
อ๋อชัดเจน
อันนี้นิยมเลี้ยงเป็นคู่หรือว่ามากกว่า 2 ตัวขึ้นไปครับ แต่ไม่อยู่เป็นฝูงครับ
นี่
ตู้นี้เป็น Caninus ครับ เป็นปลาที่นิยมมากในคนเลี้ยงปลาเล็กครับ ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ที่ขายดีที่สุด
แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่คะแนนเหรอแรกๆ
อันนั้นนีออนครับเป็น tetra เหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่คนละชนิดกันครับ
โอเค
อันนี้ค่อนข้างสวย ยิ่งโตยิ่งสวยครับ
นี่ขายเก่งอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันหมดเลยครับสีตัวนี้เหมือนใครเป็น Caninus หมดเลย
โอเคครับก่อนลาจากครับอยากสำหรับคนเริ่มสนใจอยากมีอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมครับคุณเหรียญ
อันดับแรกต้องแนะนำให้ตั้งตู้ก่อน หาตู้ที่ขนาดพอดีครับ ไม่เล็กเกินไปครับ อุณหภูมิน้ำจะได้ไม่แกว่งมากครับ และ
แล้วปลาจำเป็นมาแบบต้องแบบว่า ต้องแบบปลาชนิดไหนก่อนลงตู้ครั้งแรกแบบมีแนะนำไหมหรือว่ายังไง
เริ่มๆก็จะมีพวก Caninus นีออนนะครับ แนะนำให้เลี้ยงก่อนเพราะเป็นปลา basic ที่สุด แล้วก็สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายราคากลางๆครับ ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกมากเกินไปครับ ค่อนข้างทนครับ
อ๋อ ก่อนจะซื้อปลาได้ก็คือต้องมีตู้ปลาก่อน
ใช่ตั้งตู้ให้เรียบร้อยก่อนครับ
เอ้าแล้วถ้าไม่มีตู้อยากซื้อปลาก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่แนะนำครับใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่ขายอ่ะไม่อยากขาย
ไม่อยากขายครับเดี๋ยวเอาไปตายครับ
อ๋อ นี่ อ่ะแล้วสุดท้ายอยากถ้าอยากติดตามหรือติดต่อสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
Facebook Line add ได้ครับ Facebook ชื่อแอดลานครับ
อะไรแอดก็เป็น
แอดลานเหมือนกันครับ กดในเพจ Facebook แล้วกดมีลิงก์อยู่ข้างล่างได้เลยครับ
หรือแบบอยากที่เห็นในคลิปหรือว่าอยากสอบถามแล้วก็ถามได้เลย
ถามได้เลยครับ เดี๋ยวตอบในเพจได้เลยครับ
นี่ใครเป็นคนตอบ
ผมครับ
นี่วันนี้ก็วันนี้ครับขอบคุณน้องเหรียญมากครับผม
ครับ ครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ